สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครคนที่วางแผนจะมาสารภาพรักกับคุณ เขาเป็นใคร เขากำลังวางแผนน่ะจะสารภาพรักกับคุณ เขาเป็นใคร คิดอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขากำลังวางแผนจะมาสารภาพรักกับคุณ คืนเข้าหอ ก็เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ เป็นคู่กันน่ะ วางแผนชีวิตร่วมกัน คบกัน ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกันน่ะ เหมือนอยู่ใกล้ชิดกัน พูดคุยเข้าใจ ดูเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข เพราะวันนี้พูดถึงการวางแผนชีวิต การงานการเงินชีวิต มีความสุขพูดคุยเข้าใจกัน ฮะ เตรียมพร้อม กำลังวางแผนเตรียมพร้อม วางแผนชีวิตที่จะมีคุณแต่งงานกับคุณ อยู่ใกล้คุณและเขามีความสุข เขากำลังคิดวางแผนว่าจะแต่งงานกับคุณสร้างครอบครัวกับคุณ ขัดแย้ง แต่เขาวิตกกังวลวุ่นวายใจ แล้วเขาจะทำอย่างไร อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจในตอนนี้ เขาอยากอยู่ใกล้คุณสร้างครอบครัวกับคุณ แล้วเขาเหมือน เขาวางแผนจะสารภาพรัก เขาเรียนรู้ เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาในชีวิตเขาเรื่องราวของเขาที่มีอุปสรรคปัญหาทั้งดีและร้าย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแหละ ที่ขัดแย้งหรือเรื่องทุกๆเรื่องทั้งดีและร้ายมาเรียนรู้ แล้วก็เนี่ยอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คุณเหมือนอยู่ใกล้คุณแล้วมีความอิ่มอุ่นอบอุ่นมีความสุขพูดคุยเหมือนปรับความเข้าใจกันได้ หรือเรื่องราวที่เขาเกิดขึ้นกับเขาที่มีเรื่องไม่สบายใจเรื่องทุกข์แต่อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขเนี่ยเพราะดูเป็นคู่อะอึดอัด ดู แต่เขามีเรื่องที่อึดอัดต้องคิดต้องแก้ไขตัวเขาเอง เนี่ยเหมือนเขาเคยผิดหวังเคยเสียใจกับความรักมาก่อนแล้วมาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณ เนี่ยเพราะเนี่ยเขาเตรียมพร้อมว่า ต้องการมีคนรักคนเข้าใจสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งพูดคุยเข้าใจกัน เขายังมีเรื่องที่ต้องเครียดต้องอึดอัดกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาหรือไม่ก็เป็นคนที่คุณกับเขา เหมือนเขาทำร้ายคุณ เคยทำร้ายคุณ มีเรื่องที่ซับซ้อนแต่คุณเป็นกำลังใจให้เขาเขาเหมือนเขาอะ จะวางแผนสารภาพรักกับคุณเขารู้หัวใจเขาแล้วเนี่ย แล้วเขาจะทำอย่างไร เหมือน ความซับซ้อนในความรักความผิดหวังความเสียใจทำให้เขาเข้าใจ ว่าเขารักคุณเขาจะสารภาพรักกับคุณ ความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจน่ะทำให้เขาเข้าใจ ในปัญหา มีกันในวันที่ลำบาก เนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะไม่ทิ้งเขาแม้ว่าเขาจะอยู่ในความลำบากก็จะเป็นกำลังใจให้กันเขาก็จะเป็นกำลังใจให้คุณให้คุณจะอยู่เคียงข้างคุณมีกันและกันในวันที่ลำบาก จะช่วยเหลือกันไม่ทิ้งกัน เพราะพูดคุยเข้าใจกัน เป็นคนที่คุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณ แล้วเขาว่าคุณคุณเป็นคนที่ใช่แล้วจะไม่ทอดทิ้งเขาเพราะเขาเคยผิดหวังเสียใจมีอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้หรือไม่บางคนบางท่านก็เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน แต่เขารู้แล้วตอนนี้เขาอะรักคุณเนี่ยวางแผนชีวิตว่าคุณจะไม่ทิ้งเขา เป็นกำลังใจให้เขา เป็น เหมือนคอยช่วยเหลือเขาได้อะทำอย่างไรได้อย่างนั้น นี่ก็ย้ำซ้ำเขาทำอย่างไรกำลังได้รับผลอย่างนั้นอยู่ในตอนนี้ เป็นได้ทั้งคนที่ทำดีกับคุณและร้ายกับคุณทำให้คุณเสียใจเขากำลังได้รับผลและเขารู้แล้วเข้าใจแล้ว ว่าคือคุณน่ะ ดีกับเขาห่วงใยเขาเขารักคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันแก่แต่ไม่เก่า มีความสุข ว่าคุณน่ะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาอะ ดีกับเขา เขามีความสุขความอบอุ่นใจมีคุณ มีมาคุมเขาหึงหวงห่วงคุณด้วย เขาอยากให้คุณมาดูแลเคียงข้างเขาเนี่ย คอยหึงหวงห่วงเขา เขารักคุณ คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ เสน่ห์แรง คิดถึงคุณ ทานข้าวหรือยัง คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ ตอนนี้เขา คิดถึงคุณ เขารักคุณ คุณน่ารัก ตัวเขาเอง รักคุณ ได้สำหรับ อยากเริ่มต้นใหม่ เนี่ยเป็นได้ทั้งคนเก่าคนใหม่ หรือเขาเนี่ย ถ้ามองดูแล้ว เขาคนที่เขาจะมาสารภาพรักกับคุณกำลังเตรียมพร้อมวางแผนชีวิตไว้แล้วเนี่ย เนี่ย เขาเขารักคุณ เป็นคนที่ เหมือนเขานำรักที่ดีมาให้คุณนะ แล้วเป็นคนที่ คุณดีกับเขาห่วงใยเขา เป็นได้ทั้งคนที่ทำทำร้ายคุณหรือทำดีกับคุณน่ะ หรือขัดแย้ง หรือไม่ตัวเขาเองเคยผิดหวังเสียใจทำกับคนอื่นน่ะ แล้วเขาอะรักคุณ เพราะเพราะด้วยความดีของคุณ เพราะอยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจนะมีความสุข คอยหึงหวงห่วง เพราะเพราะเนี่ย คนที่คุณกับเขาอยู่ใกล้แล้วมีความสุขน่ะ พูดคุยปรึกษาเข้าใจ คุณเข้าใจเขา แล้วเขาก็เข้าใจคุณแล้วในตอนนี้เตรียมพร้อมเพราะคุณไม่ทิ้งเขา เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้าบางคนบางท่านที่เขาเคยผิดหวังเสียใจกับเรื่องของเขาเองกับคนอื่นที่ทำร้ายเขา แล้วมาพบเจอคุณ คุณเข้าใจเขา ไม่ทิ้งเขา ไม่ทำร้ายเขา เขาอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ หรือไม่ก็เป็นคนบางคนบางท่านก็คนที่ทำร้ายคุณน่ะ หรือคนที่ทำดีกับคุณนั่นแหละ เขารักคุณ เพราะอยู่ที่คุณ เพราะมีการเตรียมพร้อม คุณก็รักเขา ดีกับเขาห่วงใยเขาเนี่ย เขารักคุณด้วยเพราะความดีของคุณไม่ทิ้งเขา มีกันในวันที่ลำบาก เวลาที่เขาลำบาก คุณจะอยู่เคียงข้างเขาได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะเป็นกำลังใจให้เขา แต่เขายังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะ เนี่ยเพราะยังมีเรื่องที่ต้องอึดอัดความ ต้อง มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือไม่ปัญหาซับซ้อน รักซ้อน ปัญหาซับซ้อนเกิดขึ้นต้องแก้ไข แล้วเรามาดูว่า ณ ตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะมาสารภาพรักกับคุณ แต่ไม่ว่าพลังงานใดเขารักคุณ เขารู้เข้าใจแล้ว เขารักคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรักเขาเป็นอย่างไร เขา จะมาสารภาพรักกับคุณ เขากำลังวางแผนอะ เพราะพลังงานนี้ก็ย้ำซ้ำเนี่ย เตรียมพร้อม กำลังคิด แล้วเขารักเขา อืม แบบคาดไม่ถึง เหตุการณ์ดีๆ ฟุกๆ เพราะเนี่ยเป็นพลังงานของเขา นำรักที่ดีมาให้คุณ ด้วยคุณกับเขาพบกันแบบคาดไม่ถึง แล้วเขาจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง เขาเข้าใจหัวใจเขาแล้ว เขารักคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณเป็นคู่กัน พระรามกับนางสีดา เขารักคุณ เนี่ยกว่าที่เขาจะเข้าใจ กับคุณอะ บางคนบางท่านอะ คุณกับเขาเนี่ย เขารักคุณ คุณรักเขา แต่กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสมหวังมีปัญหาอุปสรรคมากมาย กว่าจะปรับตัวเข้าหากัน กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคมีมากมายหลายเรื่องให้แก้ไข ในที่สุดก็สมหวัง แล้วเขารู้ เขาเข้าใจ เขารักคุณหรือไม่ บางคนบางท่าน เขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมามากมายในที่สุดมาพบเจอกับคุณแบบคาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึงอะ แล้วเขารักคุณ คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา เป็นคนที่เขาปรารถนา คนที่เขารอคอย พระอสุรินราหูยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขเนี่ย ยังมีสิ่งขวางกั้นกั้นขวางอะ พระอสุรินราหู ความมืดมิด ความ แล้วอย่างไร เขาจะทำอย่างไรอะ พระราหู เขาอยู่ในความเจ็บนะ ความผิดหวัง ความเสียใจ เรื่องความรัก แล้วมองไม่เห็นแสงสว่าง ว่าคุณจะรักเขาไหม เขาเคยเจ็บ หรือทำให้คุณเจ็บ แล้วเขาเนี่ย เพราะ เพราะใบนี้อยู่ใกล้กันด้วย ความมืด ความทุกข์ ที่จะเกิดขึ้นที่เขาจะต้องแก้ไข ดูเขา จะทำอย่างไรอีก แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นกับเขาแบบคาดไม่ถึง แล้วเขาจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง แบบ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเขา เขาคิด เหมือนความคิดของเขาเนี่ยจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง พระแม่ปราวตีเนี่ย ด้วยความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น ความจริงใจ เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ หรือด้วยความรัก ความอบอุ่น ความเมตตาของคุณเนี่ย ทำให้เขารักคุณ เขาออกจากอุปสรรคปัญหา ความเจ็บ ความผิดหวัง ความเสียใจ มาพบเจอคุณ หรือคุณกับคุณอะ ทำให้เขาอะ เข้าใจความรัก ด้วยความเมตตา ความอบอุ่นของคุณ แล้วเขาก็จะนำความรัก ความอบอุ่น ความจริงใจมาให้คุณ เหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก ความจริงใจบริสุทธิ์ใจ เมขลารามสูร ดูกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอะมีเรื่องราวมากมายให้เผชิญ ความรักของเขาชีวิตเขา และเขาพร้อมที่จะเอาชนะใจคุณ แย่งชิงแข่งขันกับคนอื่น การต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เพราะใบนี้พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้น เขารักคุณ เขาจะมาบอกให้คุณรู้ สารภาพรักกับคุณ กำลังคิดวางแผนชีวิตหรือคุณกับเขาอะ จากขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน แต่คุณหยิบยื่นรักดีๆให้เขานะ น่ะ ความรักความอบอุ่นแล้วสรุป เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระพิฆเนศทรงหนู ตัวเขาเองปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตัวเขา หรือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีน่ะ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ด้วยเขาเข้าใจ หรือด้วยตัวเขาเองน่ะ นำเรื่องราวความคิดความรู้สึกมาพัฒนาตัวเขาเอง ปรับปรุงตัวเขา เอาชนะอุปสรรคปัญหา เข้าใจ เพราะเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น เข้าใจคุณ รักคุณ คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา เขารักคุณ แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะคิดอย่างไร จะรักเขาไหม แต่ก็เป็นคู่เนี่ย ด้วยความดีของคุณเนี่ย ทำให้เขารัก ด้วยความอบอุ่น เพราะตอนนี้เขา เขากำลังวางแผนน่ะ กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรกับคุณ แต่มองไม่เห็นแสงสว่าง ดูอึดอัด ดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข แต่เขาพร้อมนะ พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเขา พร้อมที่จะเอาชนะนะ อุปสรรคปัญหาได้ พระแม่โพธิ์ศพนำความรักที่ดีมาให้คุณ เพราะว่าคุณหยิบยื่นรักดีๆให้เขาจนคนอื่นอิจฉาคุณและเขา ใบนี้สัจธรรมทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมชีวิต มีทุกข์มีสุข รักด้วยเมตตา เพราะว่ารักด้วยความเข้าใจอะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แล้วเขารู้เข้าใจ แล้วเขารักคุณตอนนี้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสิบหก หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขแปด หมายเลขสิบหก หมายเลขสอง หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขหนึ่ง แม่หมอขออภัย เสียงหาย หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ พลังงานของเขา เขารักคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะใบสรุปน่ะก็ดี ใบแรกมา ท้าวทัตตรสอะ สมหวังแบบคาดไม่ถึง รักคุณ แบบเรื่องเหมือนคุณทำให้เขารู้เข้าใจชีวิตรักที่คาดไม่ถึงอะ แล้วชีวิตเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเขาแบบคาดไม่ถึง แล้วณตอนเนี้ยเขารู้เข้าใจแล้ว เพราะคู่แท้อะเป็นความรัก ความเข้าใจ มาพบเจอกับคุณ ไม่ทอดทิ้งเขา แล้วเรามาดูความรักของคุณเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขากำลังวางแผนที่จะสารภาพรักกับคุณ เขารักคุณ แต่ดูเขาวิตกกังวลนะ เพราะมีราหูอ่ะ แต่เขารัก เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วความรักคุณเป็นอย่างไร ท้าววิรุฬหก ความเป็นหลัก เป็นหลักให้กับคุณอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจทุกอย่าง จะสุขทุกข์จะสุขจะดีจะร้ายอยู่ที่คุณ คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมามากมายทำให้หัวใจคุณ แข็งแกร่ง เก่งแกร่ง เหนื่อยล้ากับความรัก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบเหมือนกลัวความรักคนมีเจ้าของ คนมีเจ้าของมารัก หรือคุณเหนื่อย คุณต้องการคนรัก คนเข้าใจคุณ เพราะวันนี้การโอบอุ้มดูแลความเหนื่อยต้องการคนเข้าใจ มาเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิด ช่วยเหลือคุณ หรืออีกอย่างบางคนบางท่านคุณทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงิน มากกว่าความรักอ่ะ คนรักต้องมาส่งเสริมสนับสนุนดูแลคุณ คาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับคุณ เขาก็เป็นท้าวทัตตรสน่ะในที่สุดเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึง พบรัก แบบคาดไม่ถึง เขารักคุณแบบคาดไม่ถึง นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณแบบคาดไม่ถึงเนี่ย จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณจะทำอย่างไร ห้วงแห่งความรัก คุณจะพบรัก คุณรู้คุณเข้าใจด้วยว่าคุณรักเขา เขารักคุณ พบหัวใจคุณหรือคุณอยู่ในห้วงแห่งความฝันหวังปรารถนา ที่จะมีความรักที่ดี อยู่ในความฝันหรือคนในความฝันของคุณน่ะ ความรักเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ ความสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึง เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะพบเจอเรื่องราวอะไรมา เทพพฤหัสบดี การทบทวนทำความเข้าใจ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ดูด้วยความดีของคุณนั่นแหละ นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวัง เอาชนะอุปสรรคปัญหา เพราะเป็นพรหมวิหารธรรมที่มีอยู่ในตัวคุณ ดูคุณนิ่งคิดพินิจพิจารณาเนี่ย หาทางออกได้ เลือกได้ ตัดสินใจได้ ทบทวนทำความเข้าใจ ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเรื่องความรักชีวิตคุณ เป็นบ่วง เป็นคนที่เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณน่ะ บ่วงรัก หรือเรื่องราวความรักนี้ต้องมีภาระผูกพัน หรือมีเรื่องราวเหมือนไพ่จะบอกว่า เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ เวลาเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ด้วยจะรู้จะเข้าใจเมื่อถึงเวลาใช้เวลา แล้วเขารู้ว่าเขารักคุณอะเมื่อใช้เวลาแล้ว ความรักที่คุณมอบให้เขา น่ะ เพราะอย่างไรคุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ห้วงแห่งความรักนางสีดา หรือคุณมีคนที่คุณรอคอยเขาอยู่ การรอคอย หรือความรักคุณกว่าจะสมหวังเนี่ย นางสีดา ใช้เวลา แต่ แต่ในที่สุดก็สำเร็จสมหวังสมปรารถนา แต่มีอุปสรรคมากมายขวากหนามก่อน กว่าจะพบเจอคนรัก คุณรักเขา เขารักคุณ หรือกว่าจะเข้าใจกันได้ คนที่คุณรักเขา เขารักคุณน่ะ พระพรหมฤาษีใต้สำรับที่สุดก็สำเร็จสมหวัง คู่รักที่ดี สม สมปรารถนา เพราะใบนี้พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย แล้วด้วยคุณเองอะ ปรารถนาหวังไว้จะสมหวัง แบบคาดไม่ถึง นะคุณจะพบรัก ห้วงแห่งความรัก หรือคนที่คุณรักเขาเนี่ยแหละ เพราะคุณมีกามเทพ แต่เรื่องราวของเขาต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไข นะดูเขาวิตกกังวลในความรัก แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขเจ็ด หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขสิบหก หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขห้า หมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขสิบ หมายเลขห้า หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสซ้ำ หรือไม่ก็ เกิดวันเสาร์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีอะไร หมายเลขอะไรน่ะ เขารักคุณ เขากำลังวางแผนจะสารภาพรักกับคุณ เตรียมตัววางแผน จะมาพูดมาบอกให้คุณรู้แบบ นะเรื่องราวดีๆมาให้คุณ หรือไม่ก็อยู่ที่คุณเลือก เพราะทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง ท้าวทัตตรส สมหวังแบบคาดไม่ถึง เพราะตัวเขาเองก็มีเรื่องราวที่คาดไม่ถึง เรื่องราวดีๆเนี่ยมีความรัก การแต่งงาน เพราะมีไพ่ของพระรามกับนางสีดาเป็นคู่แท้ คุณก็มีความกามเทพ อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ คุณรัก คุณว่าคุณรักใคร นะคุณจะสำเร็จสมหวัง เพราะคุณเป็นหลักเนี่ยเป็นหลักความคิดหรือคนที่คุณรอคอย ที่คุณตัดสินใจ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ แล้วเรามาดู ว่า เรื่องราว ให้ความรักบอกคุณ หัวใจคุณความรักคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขากำลังจะมาสารภาพรักกับคุณอ่ะ เขารักคุณ แล้วจะเป็นอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไร เปิดกว้าง เหมือนบอกให้คุณพร้อมที่จะรับสิ่งที่โชคชะตากำหนดไว้สำหรับคุณแล้ว ให้คุณเปิดหัวใจคุณเปิดรับ เป็นโชคชะตามอบให้คุณ ใต้สำรับพูดถึงพลังแห่งความรัก เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูด จิตวิญญาณของคุณเข้าด้วยกัน น่ะจะเป็นคนที่คุณก็รักเขา เขารักคุณ ด้วยพลังความรักของคุณน่ะ ดึงดูดเข้ามาหากันด้วยพลังความรัก เขามีให้คุณด้วยความดีของคุณ แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกทีเป็นอย่างไร กามเทพบอกว่า คงความมองโลกในแง่ดี ให้คุณมองโลกในแง่ดี การคิดบวก และศรัทธาในความรัก ความศรัทธา คุณจะจะนำคุณความรักอะนำคุณอะไปพบกับความรักที่ดี ความรักที่ดีมาสู่ชีวิตของคุณ ให้คุณคิดดี พูดดี ทำดี มองโลกในแง่ดี เรื่องราวดีๆเข้ามา ใต้สำรับว่าอย่างไร รักที่ไม่อาจแตกสลาย คนคนนี้มีความรักแท้ต่อคุณ คุณก็มีรักแท้ต่อเขาเนี่ย คุณสามารถเอาชนะปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยความรัก เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ด้วยคุณรักเขา เขารักคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ